ค่ะสวัสดีและสวัสดีพี่น้องเมื่อสมุสกุลมื้อนี้ก็พบมาบอกกับน้องสใจอีกแล้วพี่น้อง พี่น้องมื้อนี้น้ำใจจะมากินข้าวแล้วพี่น้องเมื่อแต่โรงเรียนก็กินข้าวพี่น้องกินกับส้มหมูนี่พี่น้องได้ยินอยู่พี่น้องแต่บ่เคยกินเด้อพี่น้องอันนี้เป็นครั้งแรกพี่น้องน้ำใจกินเด้อพี่น้อง อ่ะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยครั้งแรกในชีวิตพี่น้อง นางไก่ต้อมครั้งนั้นพี่น้องกะน้องใจเบิ่งใน โทรศัพท์นะป้าเปลือกบักหลายๆพี่น้องแต่ข้างในนะหมูนะน้อยเดียวนี่พี่น้องอันนี้เฮาก็มาลุ้นพี่น้อง มันหลายหรือมันน้อยนะพี่น้อง
เท่านี้
หรือมันแซ่บหรือบ่แซ่บพี่น้องน้ำใจก็บ่ได้กินนี่ครั้งแรกเลยเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินข้าวกับน้ำกินข้าวนำกันพี่น้อง เออ
อืม เผ็ดฮอตสะใจ อืม เผ็ด แบบเผ็ดกำลังดี
ว้าว โอ้ พี่น้อง ว่าต่ออันนั้นนะ หลายมักพริกเนี่ยพี่น้องนี่ จะแกมโอ้ สองหน่วย มาเลยพี่น้อง
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
พี่น้อง เผ็ดแหละกินมักเผ็ด เออ เด้อพี่น้องหลายอยู่ไร เนาะ เอาเลยกินข้าวนำกันพี่น้อง แกง
อืม เอาเลย
มักพริก อ๋อ มักตัวน้ำอันหนึ่ง ดูขาวมันกำลัง ลูกพริกหวานเจี๊ยบ หวานจี๊บหวานจี๊บ
บอกในเฟซเนี่ยเขากินใบตอง
ใช่พี่น้อง
ตายโคตรเผ็ด เราเผ็ดไหนๆหมดแล้ว
ไม่ได้มองเป็นอ่ะ กินบ่เจะจะกินบ่
อันนี้ อันนี้
อ่ะกินบ่
อันนี้
มองเป็ดอ่ะ
อันนี้
หน่อยใหญ่หน่อยเอาไหม
เดี๋ยวจะกิน
กินบ่ จะบอก โอ้ตัวนี้มันตุ้ยพี่น้องจะมากินยัง ไอ้นี่มันจ่อยเลย
เป็นของเขาชิม
ชิบหายมันตุ้ย
ไพ่หมูส้มไหม
ไป
จัก ไพ่
ก่อน จำแจวเลย
ผ่าน
ผ่าน
หาวิ
กดแซ่บเนาะ ดูข่าวแห้งเลย เปลืองหมดและของกิน เบิ้งเลยพี่น้องใบมังตอง ก็ของน้อยๆนี่อุ้ย เดี๋ยวก็ใบมังตองเนาะ เป็นสาวไวพุ่น หลายๆนะพี่น้องเนาะ ตอบเปิดแสง ตอนไปทิมเนี่ย
นะ
อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปน้ำใจตอนนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องน้ำใจก็เปลี่ยนชุดก็พี่น้องเดี๋ยวไปเรียนต่อพี่น้องเด้ออ่ะพี่น้องน้ำใจต้องโทษขออภัยพี่น้องหมดทุกทุกคนเด้อที่น้ำใจเฮ็ดคลิปบ่อยๆพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องฟังแต่พี่น้องอ่านหลายคนก็คิดว่าน้ำใจนะ
เวทอะ
จักจะเว้าในใดพี่น้องก็น้ำใจเว้าวิพากษ์ประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้ำใจก็ขอลาไปก่อนสวัสดีพี่น้องบ๊ายบาย